สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ก็ได้มีโอกาสนะครับไปรับ บัว นะครับ ดอกบัวบัวสายนะครับ จากท่านดร.บุญรวมจิตสามารถท่านอุณเคราะห์ นะครับ เพื่อจะให้มาขยายพันธุ์นะครับ ที่สวน วงศพันธ์บ้านสวนครับ ลองดูนะครับโปรดติดตามครับ
ยังไม่ลึกเลย
ใช่ไหม
ในร่องสวนใช่ไหม
อันนี้ผมจะเอาลงในบ่อเลยครับบ่อใหญ่
ก็ใหญ่
บ่อใหญ่เลย
แต่อันนี้ให้เดี๋ยวถอนที่เขาเองไป
ไม่อันนี้ได้ครับเนี่ยมันสูงอยู่เนี่ย ยาวอยู่ แต่อันนี้คงไม่ได้เนี่ย กอใหญ่
อันนี้ที่ยังทำไอ้สีขาวๆไงสีขาวไอ้ ของขวัญ
อ๋อ ชื่อมันชื่อจริงๆแล้ว ผมได้ดูแล้ว
ชื่อจริงมันชื่อศรีกิติยาเฉลิมพระเกียรติร9ไม่รอไอ้เฉลิมพระเกียรติ7 ปี แล้วก็นี่หัวใหญ่นะ
หัวใหญ่ดีเนี่ย จะขึ้นหรือเปล่า <laughs> กอมันใหญ่มาก
เซาะ นี่เราถมไว้ไงปล่อยไว้เล็ก ล้างเกียบไปนะ
โอ้ โหเนี่ยได้ ประมาณ3กอ
ล้าง
โหเอาไปสองกอหรือ3กอก็เต็มรถแล้ว
เอากลางออกเลย เดี๋ยวก็รู้แกลงบ่อเองไม่ได้ปิง
มีปิงเหรออ๋อไม่ถ้าเกิดมีก็จับมีปิงแน่
มันก็จับปิง
ครับมีปิงแน่ โอ้โหกอใหญ่มากครับกอใหญ่มาก อันนี้เอาปล่อยไว้อย่างนี้เลยลอยไว้อย่างนี้ก่อนก็ได้ นู่นไปตรงนู่น
ต้องเอาให้มันเบาไปต้องเอาให้น้ำออกก่อน
ฮะ
น้ำค้างต้องหนีให้น้ำ ตาต้องใช้ที่มือหน่อยทุบน้ำหน่อยแต่มันโยกน้ำที่
ดูดิใหญ่มากครับ
อ๋อถึงว่าติดอะไรนี่เอง
นะ โอ้ไม้
วันนี้จะมาวันนี้
โอ้ผมว่า3กอก็เยอะแล้วผมว่า
ยาวไหม
ฮะ
ยาวไหม
ยาวอันนี้ยาว
ยาวก็นี่เลย
นี่เนี่ยกอใหญ่เนี่ย
นี่ ก่อนไม่ต้องเอาลากมาเลย ลากมันแผ่
มันแผ่ดิมันแผ่กว้างเลยเหรอครับ
น้ำมันดีๆนะ แยกกันทีด้วย หรือเปล่า
ฮะ <laughs> แต่น้ำมันเริ่มแดงครับเนี่ย น้ำมันทำไมสีแดง
น้ำฝนมันลงในน้ำมันมีสาย
อ๋อไอ้นั่นน่ะเนาะพวกรากกล้วยพวกอะไรเนาะ
ท่อมันให้ดูนะท่อเต็ม
แต่ผมมองดูว่ามันจะต้องมีแหนด้วยนะเนี่ยดูกระถางแหนจะต้องมีอ่ะ
แหนไม่มี แหนก็เอาเพียไปใส่บ่อนู่น ถ้ามีจะเหลือแล้ว มีแต่บิ๊กนินทั้งที่ไอ้หนึ่งมันยิงได้ตัวมันเป็นโลนะในเนี้ย
ปลานิลเนี่ยฮะ
ตัวเป็นโลโอ้โหนี่หัวใหญ่เลย เนี่ยดูมันเซาะเนี่ยโอ้โห
ปลานิลใช่ไหมส่วนใหญ่
แกก็บอกปลาบูว่าสวายไปตอนนั้น
ตอนแรกผมจะคิดว่าจะเลี้ยงปลาบู่กันแต่มีคนทักมาเยอะเลยบอกว่าปลาบู่ หมดปลาไม่เหลือ
โอ้ยใส่ไปก็เหอะ
นี่ดีผมก็ว่างั้นนะ เดี๋ยว
อะไรเงี้ย
เดี๋ยวผมว่าผมจะเข้าไปในเมืองอ่ะไปซื้อปลาบู่อ่ะ
อะไรอะไรแพ้คนหมดเลย
ซื้อปลาบู่ลงมานะปล่อยปลาบู่เนี่ยผมว่าก็น่าจะโอเคเพราะว่าปลาบู่มันไม่เอือกไปไหนเนาะ มันก็อยู่ในบ่อ
อะไรมันจะแพ้คนแพ้คนคือคนกิน แต่คนลงมันต้องห่วงไฟช็อต
โอ้ในบ่อผมปลาเยอะกว่านี้เยอะเลยครับ
อันนี้ตัวใหญ่เยอะ
โอ้ที่นี่มันต้องนานแล้วหลายปีเนี่ย
งานบ่อเก่า แล้วแกไม่ได้ปล่อยมาเองไงปลาน้ำท่วม
อือ หือ โอ้โห
3-4 กอก็สัก10 กอไม่ไหวเหนื่อย
พอแล้วเอาแค่สามกอพอ พอสามกอก็เต็มรถแล้วมั้ง ไม่มีแน่ ใหญ่มากครับใหญ่มาก ครับ
ลงมา
อ๋อไอสายมันใช่ไหม
มาย้ายบอกตูมแล้วลูก
<laughs> ตูมบานก็เหมือนกันเนี่ยผมว่า
เขาบอกตูมอร่อยกว่า
เหรอ
ไม่รู้แกก็ต้องเอาข้าวแล้วคนกิน
โอ้โหกอนี้ใหญ่มากครับใหญ่กว่าทุกกอเลยนะ
กี่กอกี่ต้นเลยเนี่ย
โอ้ยพอเลยพอเลยแค่นี้พอแล้ว
3
พอเลย
4
พอเลยครับประมาณ5-6 กออย่างเนี้ย
เดี๋ยวมาทีหลังมาไม่ทัน
ครับ โอ้ยแค่นี้ก็ผมว่าก็ปลูกได้แถวบานเลยนะเนี่ยฮะ ขึ้นนี้ มา
เอาไป
โอ้โหอันนี้มันเยอะกว่านั่นน่ะผมดูแล้ว โอ้โห เอาแจ๋วเลย นี่ครับ กอใหญ่มากกอใหญ่มาก ครับกอใหญ่มากครับ สวยครับสวย อภินันทนาการมาจากด็อกเตอร์นะครับ เป็นไงบ้างครับ คลิปนี้ หวังว่าคงจะได้ประโยชน์จาก คลิปนี้บ้างนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ช่องวงศพันธ์บ้านสวนครับสวัสดีครับ